สรุปผลออสการ์ประจำปี 2024 นะคะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าไม่มีขาตั้ง มา เริ่มจาก Best Picture Winner คือ Anora นะคะ ซึ่ง Anora ปีนี้กวาดไปทั้งหมด 5 รางวัล สาขาใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วก็เยอะที่สุดแล้วนะคะ สาขาต่อมา Best Actress เราจะเต็งกันที่เดมี่มัวร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่ได้รางวัลไปก็คือน้องไมกี้แมดิสันจาก Anora เช่นเดียวกัน ตัวเพิร์ดเองยังไม่ได้ดู Anora นะ แต่ว่าอยากดูมากๆเลย เห็นว่าเขาเอากลับมาฉายในโรงด้วยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวถ้าใครมีเวลาก็ไปดูกันเนาะ อยากรู้ว่ามันเป็นหนังอิสระนะ แต่ว่าเขากวาดไปได้ถึง 5 รางวัลออสการ์จากทุนสร้าง 6 ล้านเหรียญอย่างเงี้ยแบบสุดยอดจริงๆ โอเค สาขาต่อมา Best Actor Winner คือ Adrien Brody นะคะ จาก The Brutalist อันนี้ก็มีฉายอยู่ในโรงเช่นเดียวกัน มีพักครึ่งด้วยนะคะ 15 นาที จากความยาวหนังทั้งหมดก็คือ 3 ชั่วโมง 35 นาที เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาปนิกเนาะ รางวัลต่อมา Best Supporting Actress Winner คือ Zoe Saldana จาก Emilia Perez นะคะ Emilia Perez จริงๆ เข้าชิงเยอะมาก 13 สาขา แต่ว่าได้ไปประมาณเนี่ยแหละค่ะ 1 หรือ 2 ได้ Best Supporting Actress ไปนักแสดงสมทบหญิง แล้วก็ในส่วนของ Best Supporting Actor รางวัลอยู่ที่ Kieran Culkin จาก A Real Pain นะคะเรื่องนี้ก็ได้ยินว่าดีมากๆ เช่นเดียวกันนะ แบบว่าดูแล้วแบบเป็น A Real Pain อะ sorry A Real Pain จริงๆ Best Director นะคะ กำกับยอดเยี่ยมอยู่ที่ชอนเบเกอร์ค่ะของ Anora ผู้กำกับเขาเก่งมาก แกเขาแบบกำกับเอง ถ่ายเอง ตัดต่อเอง เขียนบทเอง ก็เลยเหมาไปหมดเลยค่ะ โอเค Best International Feature ภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมนะคะ ตกเป็นของ I'm Still Here จากประเทศบราซิลเรื่องนี้แว่วๆมาว่าอาจจะได้เข้าไทยเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันนะคะ Best Animated Feature ก็คือภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมเป็นของ Flow โอ้ยดีใจน้องแมวได้แล้ว <laughs> จริงๆเสียดาย The Wild Robot เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปดูก็ชอบ The Wild Robot มากๆ แต่ว่าก็ชอบ Flow มากๆ เช่นเดียวกัน แล้วก็ดีใจที่น้องแมวได้ด้วยค่ะ Best Original Screenplay นะคะ ก็คือ Anora นั่นแหละ ที่คุณชอนเบเกอร์เขาเขียนเองนะคะ Best Adapted Screenplay ก็คือบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมเป็นของ Conclave Best Original Song นะคะ เป็นของ Emilia Perez เพลงอะไรนะ El Mal เหรอคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ โอ้ Emilia Perez เข้าชิง 2 เพลงเลยนะ อีกเพลงหนึ่งคือ Mi Camino เนาะ Best Original Score ผู้ชนะคือ The Brutalist ค่ะ แล้วก็สารคดียอดเยี่ยมนะคะ ผู้ชนะคือ No Other Land Costume Design ผู้ชนะคือ Wicked เย้เรื่องโปรดของเพิร์ดนะคะ ดีใจที่เขาได้มาสองรางวัลนะ Costume Design กับมีอีกรางวัลหนึ่ง โอเค Best Makeup and Hair Styling นะคะ ตกเป็นของ The Substance ได้ Makeup ไปสมควรแล้วล่ะ ให้อาริซาซูเข้าไปนะคะ <laughs> เนาะจริงๆ คู่แข่งก็ตึงอยู่หลายอันนะ แต่ว่าเราว่า The Substance คือที่สุดแล้วแหละ Best Production Design นะคะตกเป็นของ Wicked เย่ Best Sound เป็นของ Dune Part 2 ค่ะ Best Film Editing การตัดต่อนะคะ ก็คือ Anora อย่างที่บอกไปแล้ว Best Cinematography ผู้ชนะคือ The Brutalist นะคะ Best Visual Effects ผู้ชนะคือ Dune Part 2 Dune ก็จะได้เป็นพวกด้านภาพด้านเสียง ด้าน Visual ไปเนาะ Best Live Action Short นะคะ ภาพยนตร์สั้นเหรอคะ ผู้ชนะคือ I'm Not a Robot ภาพยนตร์ Animation Best Animated Short ก็คือภาพยนตร์ Animation สั้นยอดเยี่ยม คือ In the Shadow of Cypress Best Documentary Short สารคดีสั้นนะคะ คือ The Only Girl in the Orchestra ค่ะเอาละค่ะ ครบหมดแล้วใครถูกใจเชียร์เรื่องไหนเป็นไปตามที่เชียร์ไหมคะ ส่วนตัวแอบเชียร์เดมี่นะ แต่ว่าก็ได้ยินว่าน้องไมกี้เขาก็สมมงอยู่ เดี๋ยวขอไปดูอโนราก่อนแล้วกันเนาะ พอดียังไม่ได้ดูอโนราก็เลยยังพูดไม่ได้เต็มปากเท่าไหร่ แต่ว่าก็เสียดายป้าเดมี่เขาเหมือนกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีโอกาสอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ แต่ว่าตามนั้นค่ะ